การให้น้ำมะม่วงหลังจากติดผลแล้วต้องให้น้ำอย่างไร วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแชร์ประเด็นเรื่องของการให้น้ำ ต้นมะม่วงนะครับหลังจากที่ต้นมะม่วงเราเนี่ยติดผลแล้วนะครับแล้วก็มีความโตผมตีซะว่าลูกนี้ความโตสักประมาณ5เซนแล้วกันนะครับ ความโตถ้าเรามองเรื่องของประมาณสัก ไข่ไก่นะครับ มะม่วงเนี่ยเมื่อเรา เห็นเขาโตขนาดนี้นะครับเราก็คิดว่า เขาควรจะต้องให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรแบบนี้เข้าไปเราก็เลยมีการหวังดีนะครับแล้วก็เอาน้ำไปลดให้เขาแล้วก็ลดจนท่วมเนี่ยแต่ผลที่ตามมาคือผลมะม่วงเนี่ยมันจะทำการสลัดทิ้งนะครับจริงๆตัวนี้อาจจะเป็นคำถามจากพี่ท่านหนึ่งนะครับส่งแชทมาถามผมว่า มะม่วงของแกเนี่ย มีผลเท่าของผมนี่แหละ แล้วเขาได้ทำการให้น้ำไปนะครับแล้วพบว่าผลมะม่วงมันสลัดร่วงเกลื่อนพื้นเลยนะครับแต่จริงๆผมยังไม่รู้ข้อมูลนะ ว่าพี่เขาไปทำการให้น้ำต้นมะม่วง จนมันท่วมเลยนะครับผมก็ถามไปเรื่อยๆนะครับว่าที่สวนนะครับ มีฝนตกบ้างไหมแล้งร้อน หรือมีเอาอะไรไปพ่นบ้างนะครับพอสืบสาวเราเรื่องไปแล้วนะครับเราก็เลยได้ความมาว่าพี่เขาบอกว่าผมทำการเอาน้ำไปรดต้นม่วงครับรดจนท่วมเลยนะครับแล้วก็ให้แบบนี้แทบจะทุกวันนะครับก็เลยพบสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาที่พี่เขาเจอคือการให้น้ำมะม่วงที่เยอะเกินไปแล้วคราวนี้ เราจะให้น้ำอย่างไรเพื่อให้ผลมะม่วงมันไม่ทิ้งนะครับก็คือ หนึ่งละเราต้องดูนะครับว่าดินของเราเป็นดินแบบไหนดินถ้ามันเป็นดินที่อุ้มน้ำนะครับสามารถ อยู่ได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับต่อการให้น้ำ1ครั้งเนี่ยก็มองว่าให้น้ำสัปดาห์ละครั้งก็พอนะครับช่วงติดผลแต่ถ้าเรามองว่าดินของเราเป็นทรายให้น้ำมาแล้วปุ๊บน้ำหายแบบนี้อาจจะให้1วันเว้น2วันแล้วก็มาให้อีกครั้งหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับแต่อย่าให้ ต้นมะม่วงนะครับมันแบบท่วม ไปแบบนี้นะครับคือมะม่วงมันจะคิดว่าอ๋อ นี่หน้าฝนแล้วเหรอทำการปลดลูกออกเลยนะครับก็คือทิ้งลูกทั้งหมด มันก็จะทำการแตกใบออกมาใหม่นะครับ สิ่งที่เราดูแลมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะมาจบ ตอนที่เราให้น้ำเยอะแล้วก็คือผลมะม่วงเนี่ยจะสลัดทิ้งหมดเลยก็คือมันจะไม่รอแก่แล้วมันคิดว่า มีไนโตรเจนจากน้ำฝนลงมาหาต้นเนี่ยเยอะๆมากๆนะครับมันก็เขาเรียกว่าสลัดลูกทิ้งแล้วก็ไปแตกใบอ่อนแทนอันนี้ก็จะเป็นการสรุปสาเหตุที่ พี่เขาส่งคำถามมานะครับแล้วก็การแนะนำจากประสบการณ์ที่ผมได้มีการดูแลต้นมะม่วงนะครับต้องบอกว่าการให้น้ำช่วงที่มีผลเนี่ยสำคัญมากถ้าให้น้ำผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนที่พี่เขาบอกเลยคือผลมะม่วงร่วงหมดแล้วก็คือปีนี้ก็ เรียกว่าติด หลอมแหลมครับเหลือลูกไม่เยอะมากพี่เขาบอกว่าเหลือลูกไม่เยอะมากดีมาปรึกษาผมทันนะครับก็ทำให้ แกไปงดน้ำต้นมะม่วงแล้วก็ ทำตามคำแนะนำที่ผมบอกก็คือมะม่วงนี้ก็หยุดในเรื่องของการทิ้งลูกไปนะครับวันนี้ก็เอาประเด็นในเรื่องของการให้น้ำมาฝาก แล้ว ลักษณะการให้น้ำที่ ผมได้พูดไปนะครับอันนี้เสริมในช่วงท้ายนะครับว่าการให้น้ำรอบโคนต้นเนี่ยจะทำยังไงสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับก็สามารถที่จะเอาสายยางเนี่ยมาวาง ทิ้งบริเวณ ต้น ตรงที่ทรงพุ่มเขามาทิ้งพอดีเช่น ต้นจะอยู่ตรงโน้นห่างจากผมประมาณ2เมตรทรงพุ่มมาตกตรงนี้นะครับเราก็ให้น้ำอยู่ตรงทรงพุ่มเนี่ยตรง2เมตรน่ะ ปล่อยน้ำแต่ต้องดูเหมือนที่ผมบอกคือดินคุณแห้งไวนะครับคุณก็ต้องให้มันชุ่มรอบต้นถ้าดินคุณเก็บความชื้นได้ดีนะครับก็ให้สัปดาห์ละครั้งแต่ก็ให้รอบต้นเหมือนกันแต่เราจะไม่ทำการให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยจนท่วมแล้วก็ ลักษณะการให้น้ำนะครับถ้าเรามีเวลานั่งดู ไม่ใช่เอาสายมาวางทิ้งก็คือจะใช้ลักษณะการ โชยน้ำก็คือลด ใช้สายยางเนี่ย ฉีดให้บริเวณรอบทรงพุ่มเนี่ยมันเปียกมันชื้นนะครับตัวนี้เองอ่ะก็จะทำให้ต้นมะม่วงเราเนี่ยมันไม่ ขาดน้ำนะครับเพราะว่าถ้ามันขาดน้ำเองนะครับ ต้นที่มันเลี้ยงผลเนี่ย ลูกก็จะไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าถามว่าการเจริญเติบโตเมื่อมันขาดน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เรียกว่าแคะแกนไปทำให้ผลมะม่วงของเราเนี่ยมันไม่ใหญ่ตามสายพันธุ์ของมันนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับสาเหตุของการที่เรียกว่ามะม่วงมันสลัดผลนะครับแล้วก็ เสริมประเด็นเรื่องของการให้น้ำว่าให้อย่างไร ต้นมะม่วงของเราเนี่ยจะไม่สลัดผลทิ้งนะครับวันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ